สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งค่ะที่พี่แป้งอยู่ใน แอล เอ นะคะ และพิเศษมากๆเลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราได้มาที่ Ubisoft Lounge ค่ะ ซึ่ง Ubisoft เนี่ยก็ได้ออกค่าตั๋วเครื่องบินนะคะ แล้วก็ได้เชิญพี่แป้ง แล้วก็พี่คิวเอ็กคอนะคะ มาที่งาน E three expo แห่งนี้ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็มีโอกาสได้มาลองเกม demo นะคะ กับ สี่ เกมใหญ่เลยค่ะของค่าย Ubisoft นะคะ ก็จะมี หนึ่ง เลยนะคะ Far Cry ห้า นั่นเอง หลายๆคนเนี่ยรอคอยภาคนี้มากๆเลยใช่ไหม เพราะว่าภาคนี้นะคะเขาทำแบบเหมือนอาในยุคของสงครามกลางเมืองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าพี่แป้งเนี่ยก็ได้เข้าไปเล่นด้วย แต่ตัวเกมเนี่ยมันก็สร้างระบบขึ้นมานะคะ ให้เราเนี่ยมี buddy ด้วย คู่หูนะคะสามคน
เอาล่ะเราจะถล่มค่ายนี้กัน
แต่ว่าหนึ่งในสามนั้นน่ะก็จะมีเป็นนัก sniper นะคะ เป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับเอ่อคอมมานโดนะคะ แล้วก็มีหมาตัวหนึ่งนี่พี่ป๊อปก็กำลังเล่นอยู่นะคะ
อ๋อนี่เพื่อนเรานะเราต้องมาช่วยเพื่อนคนนี้
แหมเราต้องบุกเข้าไปปุ๊บแล้วเขาก็จะมี
เดี๋ยวก่อนขอเปลี่ยนปืนก่อน
quest ให้ด้วยนะคะ โอ้ยพี่ป๊อปโดนยิงอ่ะพี่ป๊อปโดนยิงอืมเลือดอาบเต็มหน้าเลยเนี้ย
ไหนมีใครอยู่นี้บ้าง
นี่เราดูบ้านข้างใน เป็นแบบแนวแนวย้อนยุคหน่อยนะคะ
หาใครไม่เจอเลยโว้ย
เจ๋งมาก
เล่นสักครั้งหนึ่งนะสำหรับ
คือบอกว่า
Far Cry ห้าก็ไม่ต้องห่วงว่า
มันภาพมันสวยแล้วก็ระบบมันดีด้วยตัวนี้เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับ
คุณจะเล่น Far Cry สาม
Far Cry ห้าเนาะ
หรือยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ
ซึ่ง buddy เนี่ยก็จะช่วยเราในการแบบยิงในการเอ่อ กำจัดศัตรูต่างๆ ใช่ไหม และนอกจากนั้นนะคะ พี่แป้งก็เล่นไม่ค่อยเป็นไง ใช่ไหม
แล้วนี่เราอยู่ไหนแป้ง
ตอนนี้เราเราอยู่อ่ะ
ตอนนี้เรามาลองเล่น Far Cry
อย่า อย่าเพิ่ง
นะครับผม Exclusive มากๆนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ตอนนี้เราก็เล่นบนแพลตฟอร์ม
ตาย เคยเล่น Far Cry สี่มาแล้ว แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ พี่แป้งก็เลยแบบรักสันโดษในการไปเล่นระบบของการตกปลาแทนค่ะ
More, more this way.
อ๋อ โอเค Got it, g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 ot it. โอ้โห
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Reel it in.
มาเข้ามาเร็ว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  come on come on
Come on, come on, come on, come on, fish.
Yes.
Fifty pounds.
Oh.
That's good.
ตกแป้งบอกตกปลาได้แล้ว ตกปลาได้
เฮ้ยสนุกมากเหมือนกันนะ เพราะว่าปลาเขามีหลายชนิดมากๆเลย แล้วก็วิธีการเล่นเนี่ยมันก็ค่อนข้างท้าทายเลยนะในการดึงเบ็ดด้วยนี่นะเหมือนเราเล่นเกมตกปลาไปในตัวเลย อีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือ Assassin's Creed นั่นเองค่ะ ภาคนี้นะคะเป็นภาคที่อลังการงานสร้างมากๆ เป็นยุคของอียิปต์โบราณนะคะแล้วเนื้อเรื่องก็ดราม่ามากๆด้วย แล้วก็เป็นเมืองอียิปต์นะคะที่เราก็จะ ลงน้ำไปตรงนั้นนะคะโอเค เดี๋ยวเราลองลงไปในน้ำดีกว่าว่าจะเป็นไงบ้าง อ่า ว่ายเข้าฝั่งเลยนะคะ เดี๋ยวนะ เราสามารถลงไปใต้น้ำได้ด้วยนะ ฟึบ ว้าว ในใต้น้ำตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรนะ อุ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นน้ำขึ้นก่อนขึ้นขึ้นขึ้นเอาอะไรคะ เฮ้ย เออ เออ เราขึ้นไปวันนี้ได้ไหม ขึ้นไปวันนี้ได้ไหม เออ ไปด้วย ลุง ไปด้วย ไปด้วย ขอเรือหน่อย ไปด้วยกัน เออ รู้สึกว่าเราจะขโมยเรือเขามาได้ด้วยนะคะ ถ้าอย่างนี้ก็สบายหน่อยอะ เราจะได้แบบไปได้เลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูดีกว่าว่าข้างบนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ไปเลยครับ โอ้ มีนกด้วย มีฟลามิงโก้บินว่อนเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะเทียบท่าตรงนั้นนะคะ ว้าว ใจเย็นใจเย็น โอเค <laughs> จะบอกว่าพี่แป้งไม่เคยเล่น Assassin's Creed มาก่อนนะคะ แต่ว่าพอเห็นภาคนี้แล้วเนี่ยมันดูน่าประทับใจมากตรงที่ว่าแบบรายละเอียดเขาเยอะมากเลยอะ โอ้ ใจดี แน่ดู ได้ตุ๊กตามาจากเด็กน้อย โอ้ ฉันชอบตุ๊กตาอันใหม่มากเลยค่ะ
And she will be the protector of all
ฉันจะตั้งชื่อมันว่าไอเซต นี่ <laughs> อันนั้นทำมาจากผ้าเตี่ยวฉันเอง
See my house from that
อ๋อ เดี๋ยวจะพาเราไปดู เดี๋ยวเด็กจะพาเราไปดูบ้าน เอ้ยไปไป โอ้โห ช่วงนี้ชอบเด็กซะด้วย ยิ่งโลลิโลลิเลย นะคะ เดี๋ยวเราจะไป ฮึบ โอเค ตามเด็กไป <laughs> นี่แอบ จะแอบมองกระโปรงเด็กแล้วเนี่ย ฮึบ เนี่ยเหรอบ้าน โอ้โห ดูบ้านเด็ก
I come up here alone.
โอเค มันบอกให้เด็กเนี่ยก ลับไปหาแม่เพราะว่าแถว
Nothing bad will ever happen to me.
นี้มันอันตรายมาก
Iset can.
อันนี้มันจะมีตัวเป็นแบบ Eagle Eye ด้วยนะคะ สามารถที่จะแบบบินวนๆเพื่อดูศัตรูได้ว่าแบบมีอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ โอ้โห โอ้โห สวยแล้ว สวยแล้ว เน่ มา ว้าว โอเค นี่ไง นี่ไง เราเจอทางเข้าแล้ว เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้ว เฮ้ย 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 มันกำลังทำอะไรอยู่ กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย โดน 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 นี่ ตอนนี้เราฆ่าทุกคนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปเลย โอ้ ต้องเอาจดหมาย โอ้โห ดูหมา หมาก็รอง นี่มันหมาฟาโรห์ชัดๆ เอ๊ ดูเด็กๆ เออ เด็กๆแต่งตัวได้ว่าวิวมาก เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องอ้อมไปทางนี้ค่ะ เพื่อที่เราจะกลับเอาจดหมายนี้นะคะ ไปหาแม่เขา คือแบบว่าเห็นบรรยากาศนะ รู้สึกว่าเหมือนเราอยู่อินเดีย อืม เอา เอามาได้รอด เอา ไอ้ ไอ้เนี่ยจะตายแล้ว เลือดไปเหลือนิดเดียว นี่ ตายหนึ่งตัว มา เข้าไปข้างในเลย มาดิ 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 มา มา ปึ๊บ นี่ใช้ควันครับ ควัน พวกมันไม่เห็น โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย พวกมันไม่เห็น แม้แต่เราก็ไม่เห็น <laughs> เราไม่เห็นอะไรนั่น เฮ้ยโหไอ้นี่มันมี มันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรลูกตุ้มลูกมีลูกตุ้มมีลูกตุ้มอ๋อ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 ดอดดอดหลบดอดหลบ มาอือหืออุ้ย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  ข้างหลังข้างหลังมาอือหือนี่มีอะไรบางถือเป็นการเซ็นเซอร์ความรุนแรง <laughs> เฮ้มาแกมากับฉัน แกไปส่ง quest กับฉันเลยไปด้วยกัน โชว์ความโหดและโหดเหี้ยมเฮ้ยน้องฟลามิงโก้ เฮ้ย ร้องไห้ทำไมอ่ะ นี่เธอเป็นอะไร เดี๋ยวฉันทิ้งไอ้นี่ก่อน เป็นอะไรบอกมาดิมีอะไรบอกหมอสิ มา
ชาเดีย
ชาเดีย ชาเดียเป็นไร
ชาเดีย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าไอ้ มา รู้สึกจะมีอะไรตกลงไปในน้ำนะคะอุ้ยมีปลาด้วยอะ ได้ยินเสียงเหมือนแบบเสียงโหยหวนเลยอะ ดนตรีนี่หลอนไปปะ เอาละ โอ้ปลาทำมาเหมือนจริงมาก ตอนนี้มีซากอะไรบางอย่างนะคะ ในอีกสามสิบกว่าเมตรตรงนั้นค่ะ นี่ไงนี่ไง เฮ้ยเดี๋ยว ใครโดนถ่วงน้ำอ่ะ ไม่นะ นี่ไง ไอเด็กโดนถ่วงน้ำ เฮ้อ เฮ้ยขนลุกเลยอ่ะ มันน่าจะเป็นแบบพวกประเพณีอะไรบางอย่างที่แบบว่าทำผิดแล้วก็คนถ่วงน้ำแทนการประหารอะไรอย่างงี้แน่เลย แต่เมื่อกี้มันเป็นเด็กอยู่เลยนะ โอ้โหร้องไห้ เฮ้ย ทำไมเนื้อเรื่องมันเศร้าอย่างเงี้ย เอาละเราเพิ่งให้ตุ๊กตาเขาไปเองอ่ะเมื่อกี้ มา ตอนนี้นะคะเป็นช่วงของ arena ค่ะ มันจะมีทั้งหมดสาม wave อะให้เราได้แบบสู้กัน นี่อาวุธของเราก็จะมีเป็นคล้ายๆกับขวานจอบๆเฮ้ย มาดิเพื่อนมาโอ้โห โอ้โหเพื่อนโอ้โห เฮ้ยไอ้ใหญ่ โอ้ยโดนน้ำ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 อย่า มาดิมาดิตัวเนี้ยตัวเนี้ยขออีกทีขออีกทีขออีกทีอ้ายอุ้ยอุ้ยกัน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 เยี่ยม ได้แล้วเหลือตัวสุดท้ายเหลือตัวสุดท้าย เยอะเยอะเยอะเอ้ย เอาดิเอาดิ yes <laughs> นี่มาแล้วครับ อันนี้ wave ที่สองโอ้โห wave แรกก็จะตายแล้ว wave ที่สองเนี่ยจะมาไอไอตัวใหญ่ยังคงมาอยู่ ตัวใหญ่มาเฮ้ยตอนนี้เราใช้นี่ได้ใช้นี่ได้ อืมนี่ ตันนี่ท่าไม้ตายสุดยอด ท่าไม้ตายสุดยอดโอ้โห ไม่อยากจะเข้าไปฆ่ามันเลยครับไม่อยากจะเข้าไปฆ่ามันเลย นี่ เฮ้ยแป้งว่า arena มันมันมากเลยนะ แต่ว่าเราอาจจะต้องแบบหลบด้วยนะคะ ต้องดอนดอนด้วย เฮ้ยเดี๋ยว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 อ๋อเออฉันมีทวน ฉันมีทวน ฉันมีทวน
มันค่อนข้างสมจริงทุกอย่างเลย แล้วก็ด้วยเมืองด้วยอะไรด้วยนะคะ มันยิ่งน่าสนใจ เพราะว่ายิ่งเป็นอียิปต์ด้วยนะ คนเลยอยากรู้ว่าเอ้ยอียิปต์เป็นยังไง แล้วมีเนื้อเรื่องอะไรแปลกๆบ้าง เออ ก็เป็นอีกตัวเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ชอบ Assassin's Creed ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือ The Crew สอง นั่นเอง เกมแข่งรถนะคะ บอกเลยว่าภาพอลังการมาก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 เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเมือง มีเมืองลอสแอนเจลิสด้วย แล้วก็จากที่เล่นนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นนิวยอร์กหรือเปล่านะคะ
เอาคนหายไปไหน เอาไปไหนกันหมดแล้ว อ๋อเราไปทางนี้ อืม ไม่น่าเราไม่เจอใครเลย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่เจอแล้ว โอ้ย บรรยากาศนี่สมจริงมากๆเลยนะคะ คือแบบต้นถนนนะสังเกตเห็นว่ามันจะมีแบบเหมือนน้ำฝนด้วย เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้โห โอ้โห สะพานมันยกพอดีเลย เอาละ ต่อไปดูเหมือนว่าจะเป็นรถแบบสะเทินน้ำสะเทินบก มา โหดู ดูเมืองเมื่อกี้เมืองที่แบบถึงกับตั้งฉากเลย checkpoint ก่อน พอล พอลนายรอเราก่อน พอล จังหวะนี้ ไม่พลาด ไม่พลาด
For the grand finale.
เอาล่ะ หลังจากที่เราสะเทินน้ำสะเทินบกกันแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาการขับ เครื่องบิน อืม อย่าบอกนะว่าแข่งตรงนี้อะ มาแล้วครับ เครื่องบินของเราเป็นเครื่องบินสีฟ้านะคะ เอ๊ จะข้ามผ่านตรงนี้ไป จุด checkpoint อยู่ในน้ำ ไม่ต้องวิ่งเราไปในน้ำก็ได้มั้ง เครื่องบินเรา booster ได้ไหม boost ได้ อืม ใบพัดแทบจะถล่ม เอาละ ค่อยๆหน่อย อุ้ยเมืองสวยมากอะ เครื่องบินนี่แบบแทบจะไม่อยากเล่นเลยเพราะว่ามันยากมาก โอ้ว้าวว้าวว้าว
และอันสุดท้ายเลยที่พี่แป้งแบบภูมิใจนำเสนอมากๆ นั่นก็คือเกมที่พี่แป้งรอคอยมากๆเลยนะคะ อย่าง Mario Rabbids Kingdom Battle นะคะ
อะไรเหรอ เจ้าหญิงของเราเปลี่ยนไป เฮ้ยลุยจิก็เปลี่ยนไป เกิดอะไรขึ้น เอ้พวกเรามากินเห็ดกัน เงียบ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 ว้าวว้าว โอ้โห ไอ้เจ้าพวกกระต่ายกวนโอ้ยพวกนี้นะคะ มันมาป่วนในโลกของมาริโอค่ะ โอ้โห แล้วมันจะทำอะไรต่อไป นี่ฉันว่ามันไม่ปกติแล้วนะ เอาละ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะเข้าไปในเกมกันแล้วค่ะโหยตื่นเต้นมากเลย เน่มาเลย เฮ้ย ดูสิ โลกของเรามันกลายเป็นแบบนี้ไปหมดแล้ว เจ้ากระต่ายมาทำให้เจ้าเห็ดนะคะ ติด อื้อหือเฮ้ยมีนกด้วย มีนกด้วยนี่
เราทำการเก็บเหรียญไปเรื่อยๆนะคะหุยฉากสวยมากๆเลย เกมนี้เนี่ยพี่แป้งว่าซื้อแน่นอนเลยอะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นไปข้างบนกันนะคะ อ่ะ เฮ้ย อ๋อ มันเป็นแนวแบบ turn อย่างนี้เหรอ เราต้องค่อยๆเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ โอเค นี่เลย หลบตรงนี้ก่อนค่ะ อ๋อ เราลองยิงดู โอ้โห นี่ตาย โอเค อ๋อ มันจะเป็นต่อ turn นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น turn-based เลย คือเราสามารถที่จะขยับได้ นี่ move มาตรงนี้เลยได้ปะ ถ้าเรา move มาตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ แล้วก็ลองดูว่ามันยิงได้เปล่า ลองยิงดู เอาล่ะ นี่เลย โอ้โห ยังไม่ตายยังไม่ตาย เอาเจ้าหญิงมาค่ะ เจ้าหญิงมาอีดแต่ฉันมาตรงนี้นะจ๊ะ มาตรงนี้จ้ะปึ๊บ มาแล้ว เจ้าหญิงกระต่าย ถ้าไม่ตายคือ นี่เลย สีชมพูเรืองรอง โอ้โห ยังไม่ตาย นี่ค่ะ มาริโอมา เดี๋ยวมาตรงนี้ตึ๊ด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 อืม ไม่ต้องหลบอะไรแล้ว เอาเลย เฮ้ยเปี้ยวโอ้โห ถึงคราวฝั่งศัตรู นี่ฉันมีเลือด โอ้โห ไอ้เน่า ดู ตอนนี้เจ้าหญิงของเราเลือดเราลดแล้วค่ะ ปึ๊บ แก้แค้นให้ฉันด้วยนะจ๊ะ ได้เลย โอ้โห มาใกล้ขนาดนี้ มาเลยยิงมันยิงต่อหน้าเลยนี่ โอ้โห สลายโต เยี่ยม battle clear ค่ะ โอ้โห เห็นเจ้าหญิงแล้วรู้สึกแบบเซ็กซี่ไหมล่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะเข้าไปในรูกระต่ายค่ะ อ๋อ โอ้ยน่ารักมากเลยอะเดินไปที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว โอ้โห ดูดิ นี่เจ้ากระต่ายกำลังแบบนั่งเป็ดอยู่เลย ฉันชอบส้วมนี้มาก มันดีสำหรับฉัน และมันดีสำหรับทุกคน เอาล่ะ เข้ามาตรงนี้นะคะ อย่าลืมที่จะเก็บของ อ๋อ นี่ไง นี่ไง มีโบนัสด้วยค่ะ โอ้ทางนี้จะพาเราไปไหนเหรอ ไม่รู้สิ ฉันว่าน่าจะพาเราไปที่ดินแดนของกระตุยอะนะ กระตุยเหรอ อุ๊ย เจ้าเห็ดหวัดดีเห็ด หวัดดีมาริโอ เธอเดินไปรอบๆแล้วเป็นยังไงบ้าง เออ แล้วนายมากับใครเนี่ย อ๋อ ฉันมากับกระตุยนะ ดูเหมือนว่าพวกเรานะคะ จะมี Special Power เหรอ สามารถที่จะ use ได้ด้วย อ๋อ เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ เป็นอาวุธเหรอ โอเค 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 เดี๋ยวลองเดินไปดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไง นี่มันกองทัพ แง่เอ้ยลุยจิ นายอยู่นี่เหรอ ลุยจิ โอ้ฉันอยู่นี่ ฉันกลัว ใครคือลุยจิ ใครคือลุยจิ ไหน โอ๊ย โอ้โห
เฮ้ย เห็นเขาบอกว่าลุยจิอยู่แถวนี้นะ น่ากลัวจังเลย โอ้โห อ่า เจ้าต้นไม้กินคนออกมาแล้ว ง่า พวกแก ต้องตาย เฮ้ย อยากฆ่ากาตุย โอ้โอ้โห และไอ้กระต่ายตัวนี้ไม่กลัวเลยนะ เฮ้ย โอ้โห มันใส่แว่นค่ะ แว่นนี้มันทำให้ มี super power ว้าว เฮ้ย อย่าบอกนะว่าค่ะ ทำให้ <laughs> บอส บอสดอกไม้ปีศาจกระตุย เอาละติดตามชมตอนต่อไปกับบอสปีศาจกระตุย ดูดิ มันรวมร่างกันค่ะ เฮ้ย ถึงเวลาที่เราจะ fight แล้ว โอเค ปึ๊บ เอาละจากนั้นนะคะ เรายิงเลย โอ้โห ยิงสัก ยิงสักไกลเลย ทำไมไม่ยิงข้างบนแล้ว เฮ้ย หรือว่าเราสามารถที่จะนี่ได้ โอ้โห มีพลัง power ค่ะ แปลว่าเราบังตัวนี้ก่อนดีกว่า ปึ๊บ เอาล่ะ แล้วก็ทำการยิง โจมตี นี่กระเด็น ตายเลยทีเดียวค่ะ ปึ๊บ ยิงเลย ยิงเลย ได้อยู่ นี่นะ น่าจะตายแล้ว สลายโตแป๊บ เยี่ยม ย่าฮ่าฮ่าพวกเรานี่เก่งจังเลยเนาะมาริโอ อ้าว เจ้าหญิงไปไหนอะ โอ้ฉันชอบจังเลยอะเซลฟี่แป๊บ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เจ้าหญิงเดี๋ยว เดี๋ยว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 ก็ตายโดนจับ มากับฉันเดี๋ยวนี้ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห ทำซะสภาพไม่เหมือนเจ้าหญิงเลยเออ เซลฟี่ เอาไปลงเฟซบุ๊ก นี่นะทำการยิง เดี๋ยวอะไรอะเออ แง ตายค่ะ สลายโต ตอนนี้ก็กลายเป็นกระต่ายธรรมดา นี่ แต่ก็ยังสวยอยู่ ถ่ายรูปกันไหม นี่ถ่ายด้วย เฮ้ย นี่ไงหลุยจี เอาน้องชายหวัดดี เฮ้ย นี่หลุยจีตัวจริงเหรอเนี่ย ฉันน่ะตัวจริง <laughs> โอ้ยน่ารักมากๆเลยค่ะ
และนอกจากนี้นะคะพี่แป้งยังได้ของด้วย นี่ อันนี้เป็นของที่ทางมาริโอเขาให้มานะคะ หนึ่งก็จะเป็นเสื้อยืด นี่ เสื้อยืดลายมาริโอ อันนี้น่ารักมาก เดี๋ยวจะเอาไว้ใส่ในวันนี้ อืม ไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่ใส่ได้นะคะ ไม่ต้องซัก <laughs> อีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่เลย เจ้าตัวนี้เห็นไหมบอกเราว่ามันฮามากเลย เพราะไอ้เจ้าตัวกระต่ายเนี่ยเห็นไหมตามันจะปุดปุดปนปนๆหน่อย แล้วที่เราไปเล่นนะคะ ไฮไลท์มันคือ
ไอ้เจ้ากระต่ายพวกนี้เนี่ยมันมีทั้งตัวดีแล้วก็ตัวไม่ดีด้วยนะ แล้วเหมือนกับว่ามันสามารถที่จะแบบมีพลังทำให้เจ้าตัวเนี้ยมันกลายเป็นปีศาจได้ด้วย เออ ก็ต้องลองติดตามชมนะคะว่ามันจะเป็นยังไง พี่แป้งก็ได้ลองเล่นให้ดูแล้วแหละ ก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่สนุกมากๆเลยนะคะ ที่เราได้ Exclusive ในการเล่นเกม demo ทั้ง สี่ เกมยักษ์ใหญ่แบบนี้นะคะ นอกจากนี้มันก็ยังจะมีพวก South Park หรือว่าอะไรด้วยที่เราอาจจะยังไม่ได้เล่นตอนนี้ แต่ว่าถือว่าเท่านี้ก็โอเคแล้ว และเดี๋ยวเจอกันในงาน E ทรี พรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่แป้งด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย